อ่าเราเตรียมมุ่งหน้าไปอ่าสันป่าเกี๊ยะนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราว่าจะไปอ่าแวะปั๊มนะครับให้โชเฟอร์แปรงฟันนะครับหลังจากไม่ได้แปรงมาสองอาทิตย์
อืม เหรอ กลางกลางอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเราต้องไปดู
เดี๋ยวไปเลือกเอา
อ่าใช่ทำเลมันมีมันมีอยู่สามที่ของเอกชนแล้วก็ของศูนย์วิจัยเกษตรของศูนย์วิจัยค้ากลางมันก็จะถูกหน่อย
อืม
หัวละร้อยชื่ออะไรไร่ลุงเจริญอันนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ไม่น่าแพง
A few minutes later.
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าอำเภอแม่แตงนะครับ ก็เมื่อสักครู่ได้แวะซื้อของกันแล้วเรียบร้อยอ่าตุนเสบียงไว้เตรียมขึ้นสันป่าเกี๊ยะนะครับ
เลี้ยวไปทางไหนนะ
น่าจะต้องปักไปที่ปากทางดอยแม่ตะมานก่อนแล้วก็ค่อยไปตาม จี พี เอส เรื่อยๆเลย
ถ้าเพแม่ตะมานไม่ใช่นี่บอก
ต้องเซ็นชื่อทุกคนนะ
คนเซ็นชื่อคนเดียวใช่ไหมครับ
คนเดียวครับแล้วก็ลงจำนวนคนคนนี้ตรงนี้เดี๋ยวให้เขาเซ็นครับ
เซ็นคนเดียวแล้วไอ้กิจเซ็นไปแล้ว
เซ็นคนเดียวเซ็นแล้วเซ็นแล้วเซ็นแล้วครับ
เซ็นแล้วเซ็นแล้ว
ไปไปคาเฟ่ข้างหน้ากัน
นี่อ่ะ
นี่
ชื่อว่า
จำชื่อไม่ได้
ตรงนี้ก็เขตรักษาพันธุ์เชียงดาวมีหลายจุดตรงนี้ก็เป็นจุดขึ้นสันป่าเกี๊ยะ
ครับทางลูกรังแล้ว เรามาดูกันว่ารถเราจะเป็นสีอะไร สีทองหรือสีขาว
ยังถือว่าดูดีฮะทางดินแข็งแล้ว
ถนนเรียบถือว่าถนนเรียบไม่ไม่แย่เท่าไหร่
ถือว่าเรียบ แล้วก็แน่น
อันนี้เราขึ้นตอนวันที่สี่มกรานะครับเป็นไง
ง่วงนอนมากเลย
ง่วงนอนเดี๋ยวพาแวะกินกาแฟ
นี่เลยไปแวะร้านกาแฟ
คาเฟ่อะไรนะชื่ออะไรนะตุ๊บอะไรนะตุ๊บอุ้ย
ตุ๊บอุ้ยจีน
ทำไมถึงชื่อตุ๊บอุ้ยจีนครับ
ตุ๊บก็เหมือนมีอะไรหล่นอุ้ยก็เสียงอุ้ยไงมันมีอะไรตกลงมา
ตกใจ อันนี้ตกใจ
อืม
จีนเนี้ยจีนมาจากนี่ไงเขานั่งกินขนมจีนอยู่
อืม
อืมก็เลยรวมกัน
หนักนะมึงอ่ะเป็นเอามากกูสงสารมึงจริงๆเออ
อุ้ยนี่คือเป็นภาษา
ภาษาเหนือ อุ้ยก็คือยาย
ยายอ๋อ
อ๋อ
จีนก็คือชื่อ
ก็แปลก็คือกระท่อมยายจีน
รวมกันเป็น
คือยายจีน
ตูบตูบแปลว่าอะไรนะกระท่อมกระท่อมยาย
ยายจีน
จีนนี่คือชื่อ
ค่ะ
อ๋อรวมกันเป็นกระท่อมของยายชื่อจีน ชื่นใจ
สนใจเพราะเครื่องดื่ม
พอน้ำตกและบรรยากาศ
อืม
แล้วเดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อดูฟ้าตรงนั้นสิ
<laughs>
แม่มันครึ้มอีกแล้ว
เนี่ย
ไอ้ลุงลง
ไร่ลุงไร่ลุงเจริญเนี่ย
ลุงเจริญนะ
เออเนี่ยไร่ลุงเจริญ ขึ้นไหวไหมไม่ไหวก็ไม่ต้องขึ้น
มึงเดินไปดูเสือบๆกันว่ามันมีอะไร
เดี๋ยวเรามา survey ไร่ลุงเริงเอ้ยไร่ลุงเจริญ
ดูก่อน แล้วเดี๋ยวเรา final decision
เงียบดีนะ ตรงนี้ก็สวย
อารมณ์
นี่มันจะมีตรงเนี้ย
อืม
ลานตรง
ไปดู
ศูนย์เกษตรนะ
เอ๊ะ ตอนนี้ก็ เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาในฝั่งของจุดกางเต็นท์สถานี วิจัย
ขวาหน่อยขวาหน่อย
มช
นะมองเห็นใช้ใช้กล้องมองเห็น
ก็จะเต็มด้วย รากไม้
เสียวในช่วงล่าง
ข้างล่างก็นะฮะต้อง ใช้ความสามารถสักเล็กน้อย
ขวาขวายาวๆเลยนะ
ปุ๊บ ทางนี้ก็จะ มันทำไมดูไม่สิ้นสุด อ๋อนี่ไง
ถึงแล้ว
เล็ก
ไม่มีร้านค้าด้วยแจ๋วเลย
เล็กหนึ่ง อ๋อคนดูว่ามันก็สวยนะ ถ่ายติด
หาหาที่จอดกันก็ได้ปะ
ลองไปดูแล้วก็ตัดสินใจ final กันอีกที
อ่าดูสภาพรถ
โอ้ข้างหลัง
นึกว่า ไอ้ อะไรนะเครื่องแกง
เปิดทีอ่ะ
สันป่าเกี๊ยะดอยแม่ตะมาน โอเคนะ มีร่มด้วยใช่ไหม
มี เขาครับกางเต็นท์นี่เอ่อ เอาต้องจ่ายตังค์
อ๋อเลือกที่กลางเลยค่ะ
เขาเลือกแล้วเราก็มาจ่าย
อ๋อเดี๋ยวไปเก็บหน้าเต็นท์ค่ะ
อ๋อเก็บแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เปิดถึงกี่โมงครับ
สองทุ่มค่ะ
กาแฟใช่ไหมครับกาแฟคั่ว
มันมีนักกว่าปี้กลัวมันหมดอะเราต้องจองไว้ก่อน
อะยังมีกันนักอยู่หรอ
มีนักอยู่เนาะเดี๋ยวมาเอาก็ได้เนาะ
มีมีอาหารนอกนอกจากนี้ไหมครับ
ข้าวไข่เจียว
อ๋อ
ส้มตำ
ส้มตำอ๋อข้าวไข่เจียว ไปเลือกที่กลางเลยเดี๋ยวเขาไปเก็บหน้าเต็นท์
มีมีไฟไหมครับอันนี้
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ มีตอนหกโมงเย็น
อ๋อไฟหมายถึงไฟอะไร
ไฟไฟแบบเสียบปลั๊ก
เครื่องปั่นไฟถ้าชาร์จแบตชาร์จอะไรมาเสียบตรงนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อมีมีเครื่อง
ช่วงเย็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
โอเคครับ
ไปเดี๋ยวเรา
ไปเบื้องต้นก่อน
ขอสับคนสัมภาระเลือกจุดกางเต็นท์ก่อนแล้วกันครับ
ไป
เป็นไงบ้างครับ First impression สำหรับ
ยอดวิวสวยมาก
สันป่าเกี๊ยะ
วิวสวยมาก
เกือบขึ้นมาไม่ได้นะ
อากาศดี หรือเปล่า
นี่ไงที่เขาจุดไฟนั่น อันนี้น่าจะเป็นเต็นท์อุทยานมั้งใช่ของเขานะ เดี๋ยวเราจะไปกางตรงนั้นนะครับข้างหน้าป้ายเหลือง จริงๆถ้ามาหลายคนเนี่ย เช่าบ้านคุ้มกว่า มันพันกว่าบาท นอนได้สิบคนมีห้องน้ำในตัวมีครัวด้วยนะ เป็นไงบ้างครับอาจารย์
โอเคฮะ ดีใจทุกครั้งที่ได้มาธรรมชาติ
นี่ว่าดีใจทุกครั้งที่เมียไม่ได้มาด้วย
อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
อันนี้อันนี้เข้าแถวมากับเต็นท์แล้วครับ
อันนี้ฮะใช่ฮะอันนี้เป็น พอดีซื้อครบ สองพัน เขาก็จะแถมผม กูบอกเลยนะใครใครไม่อาบตอนนี้นะมึงเตรียมตัวได้เลย <laughs> เพราะว่า น้ำแบบเหมือนน้ำอยู่ในน้ำแข็งอะแต่สดชื่นบอกเลยตื่นเลย รับรองว่า วูบในห้องน้ำ รับแสงยามเย็น
วิวนั่งชมวิวดอยหลวงเชียงดาวนะครับ
นั่งชมเฉยๆแค่นี้ก็มีความสุข
อันนี้ดอยแม่ตะมานทำไมถึงชื่อว่าดอยแม่ตะมานครับ
แม่ตะมาน แต่ก่อนก็คือ อ่าคนที่มาบุกเบิกอ่ะชื่อตะหมาน ตะหมานนี่เขามาบุกเบิก แต่ทีนี้พอระยะเวลาผ่านไป คนก็พูดเพี้ยนมาเรื่อยๆ จากตะหมันตะหมัน พูดเร็วก็เป็นตะหมันตะหมันตะหมาน ก็เลยเป็น ดอยแม่ตะมาน
แล้วแม่ ในคำว่าแม่มาจากไหน
ก็แม่ตะหมานไงแม่ตะหมานเป็นคน เล่าเรื่องนี้ เป็นไง
แล้วที่ว่าสันป่าเกี๊ยะนี่คือทำไมถึงชื่อสันป่าเกี๊ยะ
สันป่าเกี๊ยะ
ยากเลย
<laughs> พูดไปทางไหน สันป่าเกี๊ยะเหรอ <laughs> ไปหาน้ำไป ตอนนี้ทำอะไร
นะครับ อ่า เมนู มักกะโรนี ปลาแมคเคอเรลนะครับ
อืม
อาหารนี้ก็คือ อ้วกหมา
ปลากระป๋อง คุกไข่
เมนูประจำของเขานะครับ กินจนฟันเหลืองแล้วนะ
อืม
อันนี้เราจะทำซอสมักกะโรนีนะครับ
โดยเชฟแจ็คไม่ใช่ละ
โดยเชฟแจ็ค ดอสัน
อ๋อครับ
โดยมีมุมข้างหลังเป็นดอยหลวง
ยอด
นี่จะเป็นวิวทำอาหารที่สวยที่สุดนะ คิดว่าพอไหม
ไม่น่า
เหลือเฟือ
พอไม่น่าพอ
ใส่เพิ่มเลย
คลุกน้ำไปอีก มันอืดไหม
อืดอยู่ จริงต้องใส่เกลือนั่นแหละ
และแล้วก็
มันเยอะอยู่นะ
เสร็จสมบูรณ์
ลองดูก่อน
เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวผมรับผิดชอบช่วย อันนี้คือ
สปาเกตตี้ขี้ไก่
<laughs> เรียกว่าอาหารหมา นะฮะ รสชาติเป็นไง
อร่อย
ฟังไง
จะได้เหมาะกับ สุนัข
เหมาะกับ สุนัข ทุกสายพันธุ์ เป็นไง
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
นะฮะ กินท่ามกลาง วิวของ ดอยหลวงเชียงดาว ใส่ ใส่อันนี้แบบ นึกถึงใครไม่ได้นะ นารูโตะไง
อืม
อันนี้มีต้องเบิ้ลไหม
ไม่ <laughs> พอ
อุณหภูมิ เท่าไหร่
เย็นอยู่นะ หนาวอยู่นะ
สิบแปดองศา ก็มียุงอยู่นะ แต่แบบ ยุงไม่กัดเลย อืม สดชื่นเลย อืม ชาติก่อนคุณเป็นเต่าหรือเปล่าฮะ อร่อยถูกปาก ลำบากตอนถ่าย
อากาศหนาว อืม
ตรงนี้ ลุงยุงเริ่มเยอะนะ
ปฏิเสธไม่ได้ว่า จะต้องเจอยุง อ่ะต้องทำยังไง
ผมมีผลิตภัณฑ์
เอาเลย
<laughs> อย่างหนึ่ง <laughs> มาให้นะฮะ จะเป็นสเปรย์กันยุงตะไคร้หอม ตะไคร้ภูเขานะครับ จากไทนี่
ฟาร์มเมอร์
ฟาร์มเมอร์
สเปรย์กันยุงแบบออร์แกนิกนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทำจากสมุนไพรแท้ๆเลยนะครับ เป็นสเปรย์ที่กันยุงได้นะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมของตะไคร้ภูเขารวมถึงตัวนี้ครับ สามารถลดอาการผื่นคันจากการที่โดนยุงกัดได้นะครับที่สำคัญมันออร์แกนิก
อืม อืม
แล้วก็ไม่เกิดอาการแพ้ใดๆตามมาอ่ะเป็นไงกลิ่น
แล้วก็ถูใช่ไหม
ในเรื่องของกลิ่น
อืมกลิ่นหอม
อืมกลิ่นหอมเป็นเหมือนสมุนไพรแท้ๆ
หอมมาก
แล้วก็
อืมใช่
ตัวนี้ถ้าสมมติโดนยุงกัดแล้วก็สามารถฉีดลดอาการคันได้อ่ะข้าง
อืม อืมครับ
นะฮะนี่ฉีดสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง ไลน์ นะครับ แล้วก็เพจเดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ให้อีกทีนึงนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับสเปรย์กันยุงตาไทนี่ไฟเมอร์
ราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาท ใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่นะฮะ
สิบ ห้าสิบห้าสิบ
ถ่ายดาวไม่ได้เลยแจ็ค คนเปิดไฟสว่างมาก
มึงต้องรอ
ถ่ายไม่เห็นดาวเลย
มึงต้องรอเที่ยงคืนอ่ะ
ว่าไม่รอได้นอนดีกว่า
เฮ้ยมาภูดอยหลวงเชียงดาวไม่ถ่ายดาวได้ไงดอยเชียงดาวเชียงดาวหลวงเชียงดาว เหี้ยอะไร
สำหรับวันนี้ก็ น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันพรุ่งนี้แจ็ค ออกดูทะเลหมอก
มีอ่ะ
เออมี ตื่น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 
อืมหนาวมากครับวันนี้ เป็นไงบ้างครับเช้าวันนี้
หนาวนอนไม่ได้เลยเมื่อคืน
ทำไม
นอนไม่หลับเพราะลงสี
ดังข้ามเต็นท์เลย หนาวมากเลยครับตอนนี้
เมื่อคืนอุ่นไหม
ฮะ
อุ่นไหม
อุ่นอุ่นมาก อุ่นแบบดีมาก ยอดเชียงดาวที่ หมอก
บรรยากาศสวยมากตอนเช้า
ทะเลหมอก
แสงสวย นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผมมานอนที่นี่
อืม
ที่ผมไม่เลือก อีกฝั่งหนึ่งเพราะว่า มันไม่เห็นแบบนี้ตอนเช้า
อ่า แสดงว่าที่ฝนตกไม่เกี่ยวกับผมแล้วฮะ ลองไปดูปัจจัยใหม่
ไม่ วัตถุดิบมันจะต้องมีคุณกับจู ถ้าสองอย่างนี้รวมกันมันจะลงสวย
ไม่ใช่กูกับมารุตใช่ไหม <laughs> ตื่นมานอนทับแว่นงงไหม
อ๋อ นอนทับไม่ได้ไง
ถุงเท้าก็หายไปข้างหนึ่ง
ทำไม
ไม่รู้อีก
เดี๋ยวเราว่าจะเก็บของแล้วนะฮะ คนรอบข้างเริ่มเก็บของแล้วทริปนี้จริงๆพวกเรานัดเพื่อนไว้ประมาณเจ็ดคนนะ
อืม
มาจริงสามคน
สามคนถ้วน
บางครั้งคนที่เราเคยเดินทางด้วย
อืม
ก็อาจจะ
ก็เสียชีวิตเหรอฮะ
มี เสียชีวิตบ้าง
<laughs> เขาอาจจะไปติดธุระใช่ไหม
ติดธุระ ติดธุระบ้าง
อืม
บางคนก็อาจจะเฟดออกไปบ้าง
อืม
นี่นะครับชีวิตมนุษย์ของเราก็จะเป็นซะแบบนี้
อืม
การเวลาเปลี่ยนจิตใจคนเราก็เปลี่ยน
อืม
ไม่มีใครเหมือนเดิมไปตลอด
ดังคำคมที่ว่า แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป
แต่ความจริงก็ยังเหมือนเดิม
เหรอ
จบแล้ว อืมเครื่องเสียง